สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม ก็เดี๋ยวบรรยากาศกันหน่อยครับ เออมาดูฝูงแพะครับ ก็เป็นฟาร์มที่บ้านนะเป็นของ เป็นของพี่สาวฮะ ก็เมื่อก่อนแกทำงานอยู่ที่เทศบาลครับลาออกมาทำ ทำเกษตรครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนะครับวัว และนั่นก็เป็นหญ้า ขายหญ้าด้วยครับนั่นแหละ ขายต้นมันต้นเอ้ยไม่ใช่ต้นมันครับต้นหญ้าครับ ใครจะ สั่งเอาไปปลูกได้เลยครับ มีหลายตัวนะครับ ไล่แพะด้วยถ่ายคลิปไปด้วย ไล่มันขึ้นไป ให้มันขึ้นคอก มันอิ่มแล้ว อุ้ยมีตัวเล็กเนี่ยครับสงสัยเพิ่งคลอดนะตัวเล็ก สี่ห้าตัวครับ ดูนะมันจะไปคอกแล้ว มันรู้ภาษาครับเวลามันกินอิ่มมันจะขึ้นคอกมันนะคอก ไปแล้วครับตัวใหญ่ครับเขาสวยเลย อุ้ย บักม่วง บักม่วงเปรี้ยว ไปเออ เอ๊ะตีโดนถ้าตีโดนจริงๆอ่ะ ถ้าตีโดนมันจริงๆอ่ะ ตายสิ
มันเห็นไม้มันก็วิ่งแล้ว ให้มันกินให้อิ่มก่อน
เอามันไม่กินไอ้หญ้านี่เหรอ
มันรู้แค่เล็มอันนั้นมันไม่กล้ากินพ่อไม่ให้มันกิน
โอ้ต้องตัดให้มัน
ใช่นั่นเอาไว้สับ เอาพันอยู่
นี่ครับหญ้านี่แพะกินได้ครับวัวกินได้ครับ มันสูงครับมันเข้ากินไม่ได้ครับต้องตัดมาสับให้มันกัน หรือว่าเดินกินเล็มหญ้าอะไรเขียวๆนี่มันก็กินได้ โอ้โหตัวผู้นี่สงสัยเป็นพ่อพันธุ์นะนี่ ดูตัวเล็ก อืมครับ
โน่นรถอยู่โน่น
อุ้ย ทั้งหมดมันกี่ตัวนี่
สามสิบห้าตัว เอ้ยแอปเปิ้ล
สามสิบตัว
สามสิบห้า
สามสิบห้า ไปดูวัวหน่อย ว่าไอ้ตัวนั้นสวยยังเนี่ย
ฮะ
นั่นน่ะ ไอ้ขาสีแดงๆน่ะ
ตัวเล็กอะนะ ตัวไหน
นี่ไงไอ้ตัวเล็กนั่นน่ะ
ไปไปไปกับแม่เลยอันนี้เพิ่งจะได้ วันนี้เท่าไหร่เนาะสิบ มันเกิดวันที่สิบน่ะ สิบเดือนนี้นะ
อ๋อ
มันยังเล็กอยู่
เอา ทำอะไรนี่ตัวนี้
จะทำนั่งเล่น
ทำไมไม่มุงหญ้าคากระท่อมนั่งเล่น
ไม่เอานี่คน
อุ้ย
มันซับลูกของไอชาโรเล่ตัวนั้นแหละ
ของใครนะ
ลูกของตัวนั้นแหละของตัวเนี้ยลูกของตัวนู้น
แล้วทำไมสีมันไม่เหมือนแม่มันนะ
มันได้พ่อพ่อมันสีน้ำตาล
อุ้ยตัวแดงนี่ลูกตัวนี้ฮะ อู้สวยจน อุ้ย ทำไมไม่ปล่อยเดินเรา โอ้ยที่นั่งเล่น
จะชอบนั่งเล่นอยู่เลย <laughs> ทำห้องน้ำเสร็จก็เลย ขึ้นกระท่อมเลยกระเทิน ให้มัน
ลาออกมากี่ปีแล้วนี่
ฮะ
ลาออกมากี่ปีแล้ว
เข้าปีที่สอง
สองปี
เข้าปีที่สองยังไม่สองปีเดเดือนพฤศจิกายนก็สองปี
อ๋อ
นี่คือปีกว่า ถ้ายังอยู่เทศบาลก็ไม่มีปัญญาซ่อมกระท่อมนี่หรอก มีอยู่สองตัว ไม่ขายแต่ศึกษามันไปก่อนว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงไม่โต
นี่นะ
มีเคสอื่นจะได้ดูแลมันได้ ถ่ายพยาธิก็แล้วตัวนั้นออกมาได้อาทิตย์หนึ่งตัวดำที่เดินเล่นๆของเนี่ย
อ๋อ
ไหนอ่ะหนึ่งอาทิตย์
ไปดูพวกชาวนาเมื่อกี้
ไหน
ไปอยู่กระท่อมพากันไปอยู่กระท่อม สบายบรรยากาศดี
หาดินอยู่จะหาดินมาใส่อยู่แล้ว
หาดินอะไร
มาใส่นี่
เอานั่นเขาเขาคนอยู่นะ
ของตาพินไม่เอาเขาของคนอื่น พยาธิหลายเคส
เฮ้ยเชือกนี่เว้ย เออเอา เอา เอาไปกินอีก นี่ป้อนเนี่ย อุ้ย อันนี้ครับ ก็นี่ ขาย ลำต้นมันครับลำต้นที่ลำต้นหญ้าเนี่ย ที่จะเอาไปปลูกครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับนี่ แต่ตอนนี้ยังเป็นต้นอ่อนอยู่ครับ นู่นครับต้นแก่ของโน้น ก็เป็นหญ้าที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์ครับผม เออนี่ ถ้ามันยังไม่สูงขนาดนี้แพะมันก็เข้าเข้าไปกินกินยอดกินอะไรฮะ ก็มันสูงแล้วมันกินไม่ถึงครับแล้วมันกินหญ้าไอ้พวกเนี้ย นี่ครับ ลาออกจากงานประจำครับมาเลี้ยง สัตว์ทำไร่ทำสวนครับ ทำสวนอ้อยสวนมัน เลี้ยงแพะเลี้ยงวัวด้วย แรกตัวไปเอฟ โอ้ยตัวเล็กนี่ เพิ่งคลอดประมาณสิบวันมั้งตัว หัวแดงๆตัวขาวๆสวย นี่ เฮ้ย นี่หัวแดงตัวขาว ดูนี่ เชื่องครับเชื่อง โอ้ยพ่อมันวิ่งไปชนข้างหลังทำไงนี่ ดูเขามันยาวเลย โอ้มีมะม่วงไว้รับแขกด้วยครับ เอ้ยเก็บกินเลยเนี่ย ที่วันนี้ไม่มีคนงานมาตัดหญ้าเนี่ยปกติจะมีคนงานสับหญ้าตรงนี้ วันนี้สงสัย พักก่อนครับเพราะว่า หญ้ายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นี่ร้อนร้อนร้อน นี่ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ห้าโมงแล้วยังร้อนอยู่เลย แต่บรรยากาศดี ตอนเย็นๆจะบรรยากาศดีมากอะ สักห้าโมงครึ่งหรือ ใกล้ๆจะหกโมงอ่ะ ก็เดี๋ยวสักพักถ้ามันกินอิ่มเนี่ยก็ มันจะวิ่งขึ้นเล้าเลยมันจะเดินขึ้นเล้าคืน ครับนอนเล้า คอกแพะนี่จะปลูกเป็นชั้นครึ่งครับ โน่นเจ้าของมาแล้ว ไล่แล้วไล่แล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ